คุณรอมฎอนของพรรคก้าวไกลน้องไบร์ทหาเนื้อด่วนเลย
ค่ะ สสรอมฎอนเมื่อวานนี้
สสของก้าวไกล
พูดเรื่องงบกอรมนค่ะ
อืม
อ่ะ โดยที่คุณรอมฎอนบอกนะคะว่าการจัดงบดับไฟใต้ของรัฐบาลนี้ไม่ต่างจากรัฐบาลชุดที่แล้ว
อืม
ในรอบ ยี่สิบ ปีมีเหตุเกิดขึ้น สองหมื่นสองพัน กว่าครั้ง บาดเจ็บไป หนึ่งหมื่นสี่พัน คน เสียชีวิตไปประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย
ใช่คุณรอมฎอนจำได้
ค่ะ
สี่มกราคม เหตุการณ์ปล้นปืนที่นราธิวาสไง
ค่ะ ครบรอบ ยี่สิบ ปีปฐมบทเหตุการณ์ปล้นปืนค่ายปิเหล็งจังหวัดนราธิวาสค่ะ
อ่า อ่า
การปกครองโดยกฎหมายที่เป็นธรรมจะทำให้วิกฤตการเมืองหลายอย่างเนี่ยมันคลี่คลายได้โดยเฉพาะไฟใต้
อืม
แต่อย่างที่บอกการจับงบดับไฟใต้เนี่ยรัฐบาลนี้ไม่ได้ต่างจากรัฐบาลชุดที่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่างบประมาณทั้งหมดอย่างที่ไล่ไปเนี่ยนะคะที่ว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น สองหมื่น กว่าครั้งเจ็บไป หนึ่งหมื่นสี่พัน เสียชีวิตไป เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ย
เออ
งบประมาณรวม ห้าจุดสี่ แสนล้านบาท
เออ
นี่คือต้นทุนที่เราสูญเสีย มีที่น่าตื่นเต้นก็คืองบกำลังพลและการดำเนินงานกว่า สามพันห้าร้อย ล้านบาท
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาสงสัยจะเป็นงบบัญชีผีแล้วยกเหตุการณ์จำได้ไหม
อ่า โดนจับโป๊ะกรณีสิบตำรวจโทหญิงคุณผู้ชมจำได้ไหมคะมีชื่ออยู่ในกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
ที่ ซึ่งตอนนั้นบอกว่าเป็นคนใกล้ชิดสวคนหนึ่งจำได้ไหม
อ่ะ ตัวเนี่ยอยู่ราชบุรีแต่มีชื่ออยู่ในกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
ต้องการให้กรมนชี้แจงออกมาสิ
ว่างบส่วนนี้มีผีกี่ตัว มีคนจริงๆที่ทำงานอยู่เท่าไหร่หรือเป็นงบหากินเฉยๆ
อืม
เป็นคำถามใหญ่ว่าถ้าสันติภาพเกิดขึ้นแล้วกอรมนจะอยู่อย่างไรจำเป็นต้องมีภัยคุกคามด้านความมั่นคงเพื่อให้องค์กรเช่นนี้ดำรงอยู่หรือไม่
แล้วคุณรอมฎอนเนี่ยถึงขนาดบอกว่าท่านนายกกับรัฐบาลกล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกิจการชายแดนที่ครอบครองโดยกรมนใช้คำว่าอย่างนี้เลยนะ
เราอาจจะเห็นอะไรดีกว่านี้
แล้วก็บอกเป็นไปได้ไหมที่จะรื้อฟื้นคดีตากใบให้ ดี เอส ไอ เข้าไปดำเนินการเพื่อเหลืออายุความเพียงสิบเดือนเนี่ย
อันนี้คือบรรทัดเดียวไม่กี่คำครับการกำลังพลและการดำเนินงาน สามพันห้าร้อย กว่าล้านบาท เช็คไปเช็คมาตรวจสอบไปตรวจสอบมาอันนี้แหละครับน่าจะเป็นงบประมาณที่หลายคนรู้จักกันจากกรณีบัญชีผีที่ถูกจับโป๊ะเมื่อปีที่แล้วจากกรณีสิบตำรวจโทหญิงที่ชื่ออยู่ที่กรมนภาคสี่ส่วนหน้าแต่ตัวอยู่ราชบุรีและมันเรื่องมาแดงก็เพราะว่า มีกรณีการทำร้ายร่างกายนายทหารหญิงคนหนึ่งแล้วก็โยงใยไปทั่วเลยครับนี่ใช่หรือไม่ครับนี่คืองบประมาณที่หล่อเลี้ยงกองกำลังพลที่เอาเข้าจริงแล้วไม่ได้ทำงานอยู่ในพื้นที่ด้วยคำถามที่ต้องไปฝากถามเลยนะครับต้องฝากกรมนชี้แจงต่อกรรมาธิการว่าไอ้งบ สามพันห้าร้อย กว่าล้านนี้เนี่ยมีผีกี่ตัว มีคนจริงๆที่ทำงานอยู่เท่าไหร่กันแน่หรืออันนี้ครับเป็นงบที่ หากินกันเฉยๆ เป็นไปได้ไหมครับภายใต้เงื่อนไขหรือว่างบประมาณประมาณนี้นะครับ ฟื้นคดีสำคัญอันหนึ่งที่เป็นปมสำคัญมาโดยตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาคดีตากใบครับท่าน ใส่คดีตากใบไปอีกสักคดีได้ไหมครับและไอ้ส่วนไปฟ้องปิดปากนะครับขยันเหลือเกินนะครับของกรมนภาคสี่ส่วนหน้าทำลายบรรยากาศสันติภาพทำลายบรรยากาศของการแสดงความคิดเห็นอันนี้นะครับขอให้พรมนท่านนายกรัฐมนตรีกำชับหน่อยครับท่านแม่ทัพภาคสี่ท่านอาจจะไม่รู้เรื่องว่าสิ่งที่ท่านทำเนี่ยมันสปอยสันติภาพมันบั่นทอนกระบวนการสันติภาพ บางท่านบางทีก็เหมือนไบโพล่าครับเดี๋ยวอยากจะคุยเดี๋ยวก็อยากจะปิดปากนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องกำชับนะครับภายใต้เงื่อนไขงบประมาณนี้นะครับ
ก็ไปพูดถึง
อืม
แม่ทัพภาคที่สี่อภิปรายดุเดือดเลย
ค่ะ
บางทีอยากจะคุยบางทีอยากจะไม่คุย แล้วก็พูดถึงอาการป่วย
ไบโพล่าหรือเปล่า
นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน มีอยู่ช่วงหนึ่งลุกขึ้นมาชี้แจง
ค่ะ
ข้อที่หนึ่ง การจัดงบแก้ปัญหาความไม่สงบสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของกรมนระยะหลังความรุนแรงลดลง กรมนตั้งใจทำงานจริง แม้วิธีจะแตกต่างกันแต่เชื่อว่าจุดประสงค์เดียวกันคือคือความสงบให้สามจังหวัด คุณเศรษฐาบอกเลย ความไม่สงบในพื้นที่มันจะเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นทางหนึ่ง ถ้าทำให้คนมีเงินในกระเป๋าชีวิตดีขึ้นปัญหาความรุนแรงจะลดน้อยลงควบคู่กับการทำงานร่วมกันระหว่างไทยมาเลเซียเรื่องของความมั่นคง ส่วนข้อวิจารณ์งบของกรมน จะรับไปพิจารณาพูดคุยทำให้งบมีประโยชน์สูงสุด ส่วนคำถามที่มีข้อกล่าวหาในทำนองว่า เอ่อถ้าไม่มีความสงบในพื้นที่สามจังหวัด
กรมนจะทำงานอะไร
กรมนจะทำงานอะไร คุณเศรษฐาบอกว่า
ไม่ต้องห่วงค่ะ พูดคุยกับผบทบมีหลายเรื่องที่ต้องทำ อย่างเช่นช่วยเหลือเรื่องอุทกภัยภัยแล้ง ขุดบ่อเก็บกักน้ำลงพื้นที่ช่วยซ่อมแซมบ้านผู้ประสบอุทกภัย
ส่วนที่คุณเรามาพูดถึงไบโพล่า
อ่ะ อันนี้คุณเศรษฐาบอกว่าผมไม่ใช่หมอ ไม่ทราบว่าเป็นหรือไม่ แต่เท่าที่สัมผัสก็พบว่าเป็นคนสม่ำเสมอ ดูผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้ง
แน่นอนครับเป็นปัญหาที่สะสมมานานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูจากช่วงระยะหลังเรื่องความรุนแรงก็มีการลดน้อยลงอย่างมีนัยยะ นะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทน แล้วก็ ตัวแทนของพรรคการเมืองทุกภาครวมถึงทั้งขอบคุณทางด้านฝ่ายความมั่นคง รวมถึงทั้งกรมนซึ่งท่านอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยแต่ว่าผมเห็นได้การทำงานของเขามาผมก็ทราบว่าเขามีความตั้งใจจริง นะครับอาจจะ มีวิธีการทำงานที่แตกต่างกันไปแต่ผมเชื่อว่าทั้งตัวท่านเอง แล้วก็ทางฝ่ายความมั่นคงทางกรมนเองก็มีจุดประสงค์เดียวกัน ที่ท่านได้ให้ความกรุณาวิเคราะห์เรื่องงบมาซึ่งผมก็จะน้อมรับไปพิจารณาไปพูดคุย ว่า จะทำยังไงต่อไปเพื่อที่จะทำให้งบเนี่ยมีประโยชน์สูงสุด ส่วนเรื่องว่าถ้าเกิดมีความสงบแล้ว ไม่รู้จะกรมจะจะไปทำอะไรนี่อันนี้ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมพูดคุยกับท่านผู้บัญชาการ ทหารบกไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีเรื่องหลายเรื่อง ที่ท่านอยากทำพี่น้องประชาชนส่วนเรื่องของไบโพล่าผมเองผมก็ไม่ได้เป็นหมอนะครับผมก็ไม่ทราบว่าท่านเป็นหรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ได้สัมผัสกับท่านมาท่านไม่เคย นะครับเป็นคนที่สม่ำเสมอ นะครับแล้วก็ดูเรื่องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน เป็นที่ตั้ง
ละฮะท่านผู้ชม อันนี้กรมนใช่ไหมก็มีคุณสุรทินพิจารณ์คนหนึ่งที่อภิปรายคนแรกเมื่อวาน
ค่ะ ค่ะใช่
แล้วก็ยังมีในส่วนคุณรอมฎอนที่ว่านี้
ค่ะ
เดี๋ยวต้องตามดูวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรเหรอ วันนี้ตัวสำคัญสำคัญของก้าวไกลยังไม่ออกเลยนะ
อืมคุณวิโรจน์
คุณรังสิมันต์โรม
อ่า คุณโรม คุณวิโรจน์
คุณวิโรจน์เดาว่าน่าจะเป็นคนอภิปรายสรุป
ค่ะ มีคุณไอติม
อ่าอันนี้เท่าที่นึกออกนะ
ค่ะ
เดี๋ยวตามกันดูต่อของประชาธิปัตย์ก็ยังมีนะทำไปทำมาก็โชว์ฟอร์มเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ในแง่ของการอภิปรายในสภา